มันมาถึงแล้วสินะกับ part สุดท้ายของเกมนี้
เ
เย
ออ ฉลาด้ได้เย่อยู่คนเดียวเลย
เย่อะไรก่อนฉลามเย่อะไรก่อน
อ้าว ได้พักผ่อนจากการทำสวนไม่ดีใจหรือไงเล่า
แต่พอนึกถึงว่าเราจะไม่ได้ทำส่วนนี้แล้วเราก็เสียใจอยู่นิดนึงไงฉลาม
ใช่เพราะเราทำสวนนี่มาสักพักเลยนะ
อามาทุกคนครับผมขอได้ไหมคลิปนี้ผมอยากให้มีไลค์เยอะที่สุดตั้งแต่เราเล่นเกมนี้มาขอแบบไลค์เยอะๆเลยได้ไหมอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรบ้างเนี่ยก็ลองมาติดตามชมเลยนะครับเป็น part สุดท้าย part อำลาก็ จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำ มันมีอะไรที่เรายังไม่เคยทำอีกบ้างนะตอนนี้
เราทำแทบจะทุกอย่างแล้วอ่ะตอนนี้
โอ้ยฉันรู้อย่างหนึ่งเว้ยมันคือประมูลม้านะ ขี่มาแบบที่กับได้เลยอ่ะเจ้ากอบ
ถ้าฉันอยากขี่แบบกับฮีฮีได้ไหมกับฮีฮีเดี๋ยวเรามาดูตรงฉลามเลยละกันว่าชื่อของฉลามนั้นทำได้จำนวนเท่าไหร่แล้วเพราะวันนี้เราจะเอาของที่เราทำเนี่ยไปขายให้เต็มที่ไปเลยหมอนฉลามก็ประมาณนี้เลยโอเคมีแช่อยู่ไหมอ่ะโอ้แช่เยอะด้วยนะทุกคนอุ้ยรวยแน่นอนแต่ถึงจะรวยไปก็ไม่ได้มีความหมายเพราะนี่คือ part สุดท้ายเราจะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
เรากำลังจะปิดฟาร์มตัวลงแล้ว
ปิดตัวฟาร์มลงหรือเปล่า
ปิดตัวฟาร์มลง
อันนี้น้ำผึ้งของเอเลี่ยนทุกคนครับก็ไม่ได้ต่างจาก part ที่แล้วมาก
มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
ตามหามาครึ่งค่อนวันแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน
โอ้ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โอ้ยร้อนโว้ยร้อนเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
กำลังหาร้านดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลยร้านดีๆช็อปมีครบตั้งเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพไม่ว่าจะเป็นเกม 99 คืนในป่า Hunting Zombie Blox Fruits Grow a Garden และ map อื่นๆอีกมากมายปลอดภัยราคาโดนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหา
เย้
พวกนายจะเจอความลับของเกมนี้ลองมาดูตรงที่ตัดไม้ดิ
มันมีอะไรอ่ะฉลาม
นั่นดิถ้าเสียเวลาฉันไม่ไปนะฉลาม
นายเห็นกิ่งไม้นี้ไหมอ่ะเจ้ากอบ
เห็นอยู่มันมีอะไร
นี่ดู
ฮะ ทำไปเล่นไปนะเฮ้ยอีเลโด
เฮ้ยจริงดิ
เอากิ่งไม้มาตัดไปท่อนไม้ได้เลยเฮ้ย
กิจวัตรหลังจากนี้ก็เหมือนเดิมเลย เก็บขนแกะรีดนมแพะทำไส้กรอกยาวไป เหตุผลที่ต้องจบซีรีส์นี้ก็เพราะแบบนี้แหละ หลังนั้นเกมเริ่มไม่มีอะไรใหม่ให้ทำแล้ว แต่มันยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่เคยเจอมาก่อน และตอนนี้เรากำลังจะได้เจอมันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเหมือนหิมะตกเลยวะ
เฮ้ยจริงด้วยลองดูบนฟ้าดิ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ยเดี๋ยวจะมาตกตอน part สุดท้ายไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเราไปนอนไม่ลองตื่นเช้ามาลุ้นไหมว่ามันจะมีหิมะตกยังไงบ้างไป
ดูดิมันจะขาวหรือเปล่า
อ้าวอ๋อพื้นไม่เป็นหิมะแฮะ
อ๋อยังมีอยู่ยังมีหิมะตกเหมือนเดิมอยู่นะ
หัวฉันเย็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย สงสัยหัวฉัน
อ๋อระวังเป็นหวัดนะเอเลี่ยนโดนหัวโดยตรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะว่าไปเราจะลองเอาผลผลิตเราเนี่ยใส่รถบรรทุกไปเลยไหมจะได้รู้ว่ามันเต็มคันรถหรือยังนี่
ดูเลยว่าผลผลิตเยอะขนาดไหน
โอเคแล้วนายไม่จอดตรงน้ำผึ้งนายกันล่ะเอเลี่ยน
ถอยก่อนเลยดีกว่าถ้างั้น
เดี๋ยวเรามาขนน้ำผึ้งเอเลี่ยนนั้นขึ้นรถก่อนเลย
อ๋อพวกนายฉันได้ชีสอันหนึ่งมามันเป็นชีสที่แบบเหมือนชีสที่สุดเท่าที่เคยทำแล้วอ่ะ
แล้วนายใส่วัตถุดิบอะไรจำได้ไหม
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่มันเป็นชีสสีเหลืองอันเดียวเลยเว้ย
นั่นแหละควรเป็นชีสของจริงสีแดงมันไม่ดูไม่เหมือนชีสเลย
ใช่สีแดงสีดำอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอชีพวกนั้น
เอาล่ะไส้กรอกผมก็ได้เยอะมากเลยนะฮะหลายกล่องเลยโอเควางซ้อนกันได้นะดีเลย โอเคหูยวางได้สูงมากนะทุกคนพอขนไส้กรอกเสร็จเราจะมาขนชีสฉลามด้วย
ไปถอยหลังเข้าได้ไหมอ่ะ
ได้แป๊บหนึ่งสิฉันตีรถก่อนสิเอาไม้ไม่ได้จะตีรถเอาไม้ไหม
ตีวงเลี้ยวจะกลับ
หมายถึงตีกลับรถเต้าหอบให้
อะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
ดูเดี๋ยวทุกคนผมว่าเกมผมมันดูแหลกกว่าปกตินะวันนี้นะทำไมมันแหลกกว่าปกติวะหรือว่าเกมไม่อยากให้เราไปอยากจะยื้อฉันไว้อย่างนั้นแหละ
แหลกขนาดนี้เราต้องไปจะก่อนไม่ใช่เยอะ
โอ้ฉลามเนี่ยทำเยอะใช่เล่นนะเนี่ยทำไปเล่นไป
ขนเยอะมากเลย
ไหนขนเยอะไม่มีขนสักเส้นเลยไม่มีขน
หมายถึงว่าขนของจะกลับ
เมื่อไหร่ที่ของเต็มคันรถนะฮะเราจะเริ่มไปขายกันเลยนะทุกคนแล้วก็เริ่มดำเนินการต่อไปอู้ถ้าเต็มรถนี้พวกนายว่ามีถึงครึ่งแสนไหม50,000อะไรเงี้ย
ก็มีสิทธิ์ถึงนะจะกลับนี่เรายังไม่ได้รวมถังน้ำมันด้วยนะ
ถังน้ำมันเราก็จะเอามาใส่ด้วยนะแบบเอาทุกอย่างที่ขายได้มาใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลยไงนายลากออกมาแบบนี้อย่าบอกนะว่า
เออ วัตถุดิบเสริมเติมแต่งน่าจะได้เพิ่มราคาด้วยอ่ะ
โอ้
ว้า
ยทำไมถึงทำแบบนี้โอ้ยทำไมถึงเอามาแค่ตัวเดียวแล้วเอามาเยอะๆเราจะมาสังหารน้องกันเลยทุกคนครับด้วยการยิงตูดนะความรุนแรงจะได้น้อยลงอ่ะ
เอ้ยยิงเข้าสู่ทะลุถึงหัวใจ
ได้ โอ้ตัวฟีบเลย
หลังจากนั้นก็ปลดเนื้อเลยโอเค
แต่เนื้อดูกระจายไม่เท่าหมูเลยอ่ะเนาะ
มันเนื้อดูไม่เยินนะแต่ก็เพลงใช้ได้เลยนะเนื้อวัวนี่เดี๋ยวผมจะไปดูน้ำมันที่เราตั้งใหม่ด้วยนะทุกคนนะว่ามันจะได้กี่ลิตรแล้วนะคะเผื่อได้เยอะจะได้ขนมาเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกฉันไปดูที่น้ำมันเก่าแล้วกันนะ
ฉันเคยตั้งความหวังกับไอ้ที่ขนน้ำมันนี้นะเว้ยว่าจะทำให้เรารวยสรุปสิ่งที่ทำให้เรารวยนั้นคือไส้กรอก <laughs> อู้300เลยนะ
โอ้
เออ
ก็เยอะอยู่
โอเคผมจะแพ็คใส่นี่ไว้ฝั่งนู้นน้ำมันมีเท่าไหร่รายงานฉันด้วยนะ
117เท่านั้นนะเพราะว่าที่นี่น้ำมันหมดแล้วอ่ะไม่ทำงานแล้วเครื่อง
โอเคทุกคนนะผมจะขนถังนี้กลับบ้านเราเอาล่ะมาขนใส่ไว้ทุกคนครับวางข้างชีสไปเลยชีสจะได้กลิ่นหอมของน้ำมันไปด้วย
โอ้ยไอ้คันนี้ก็ว่าลมน้ำมันใช่ไหมเจ้ากบลมควันอะไรแบบนั้นน่ะอันนี้แต่ลมน้ำมัน
ใช่ลมน้ำมันเฮ้ยอะไรวะลมน้ำมัน
ไปไป เฮ้ยโดนอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่อยู่ดีๆรถก็บิน
และทำไมในมือฉันถึงมีชีสอยู่
ตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่าพวกนาย
ไอ้ฉันว่าฉันจะเลิกทำชีสเพิ่มแล้วนะเพราะว่าที่เหลืออยู่ก็น่าจะเต็มคันรถแล้วอ่ะ
แล้วอย่างงี้หิมะไม่ตกแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะ
นึกว่าจะได้เห็นหิมะในวันสุดท้ายซะอีกอ่ะ
นึกว่าจะตกหนาๆใส่พื้นสรุปไม่มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
อาจจะต้องรออีกเป็นเดือนปะเนี่ย
แล้วก็ไข่ตรงนี้นะฮะอู้ทำไมมันแหลกจังเลยนะ ไก่มันเยอะใช่ไหมกราฟิกผมจะไม่ไหวแล้วของผม
นี่คือชีสอันสุดท้ายที่จะขายแล้ว
เด้อคือมันเต็มจน <laughs> มันล้นมาแบบนี้
ว่าทันโล
เดี๋ยวมาขนฟักทองใส่ไว้ด้วยนะทุกคนนะต่อแถวเหมือนจะรับข้าวฟรีเลยว่ะ <laughs> ฉันว่านะฝนตกในเกมนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าอย่าไปเลย อย่าไปเลยกบเล่นแหลมอยู่กับพวกเราเถอะดูน้องน่าจะร้องไห้
เอาเป็นว่าถ้าฟ้าผ่าฉันจะเชื่อละกันนะ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไงฟ้าร้อง
ถ้าอย่างนั้นนายไปอยู่ห่างพวกฉันเลยฉันไม่อยากโดนลูกหลง
โอ้ยโยกดีมากเลยรถโชคดีโชคดี
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นราคากันด้วยนะคะว่าจะได้ราคาเท่าไหร่โอ้โห
โอ้แหลก
โอ้
เดี๋ยว
เหลือเกินทำไมแหลกอย่าง
ย
โอ้ย
เงี้ย
แรงมากโอ้
อย่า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 ไม่นะโอ้
ย โอ้ขยับทีแหลกทีขยับที
คอมพิวเตอร์ฉันคอมพิวเตอร์ฉันอย่าระเบิด
เอเลี่ยนนายจอดรถและหยุดอย่าขยับเพิ่มนะเฟ้ย
โอเคฉันจอดนิ่งๆเลยไม่ขยับ
มันแน่เป็นการที่แหลกเพราะว่าของมันเยอะเกินละมั้งที่อยู่ในสินค้า มาดูซิว่าราคาเท่าไหร่โอ้ย100,000เลย
เฮ้
โอ้
ย
ย ทางนี้ใช่ไหมที่นายบอกฉลาม
เนี่ยกดตรงป้ายเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเอาม้ามาเองนะพวกนายก็จะขับมาทำไมเนี่ย
อ้าวก็ฉันรอต้อนรับมาไงเจ้ากบ
เดี๋ยวจะลองดูผมกดเข้าไปอ๋อนี่ไงมีม้าตรงนี้หนึ่งตัว เราก็ประมูลได้หรือเราจะ skip ได้ก็ได้นะ อันนี้เหมือนม้าดินมังกรดีโอเคเอาเลยละกันกด bid ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคน bid ซื้อ
และทุน100,000อะใครจะสู้อะถามจริง
ทุนหนาโทษที
อ้าว 6,000 เองเหรอมาเนี่ย
อ้าว
อ่ะแล้วฉันได้มาแล้วหล่ะไหนมาอ๋อนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเจ้ากบ
โอ้ยเราขี่ม้าโอ้โหเลเดรีเดมชั่น
โอ้ยขึ้นได้เลย
โอ
เฮ้ย้ แล้วพวกเราได้หรือเปล่าเดี๋ยวฉันลองกดเข้าไปดูเอ้ยกดเข้าได้อีก ได้มาแล้ว
เฮ้ยรีบไปหาเจ้ากบลาย
ฉลามได้มาราคาถูกมากเลย 3,000 กว่าเองไง
ใช่ไม่รู้มาคีโลหรือเปล่า
โอ้ย
รู้ไหมของฉัน speed เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่อะฉลาม
speed 0 ขีดนะไม่มีสักขีดเลย
อันไหนเลยลองวิ่งไปหน้าบ้านเราสิวิ่งไปหน้าฟาร์มเราอะอ๋อมันก็เร็วอยู่นะ แต่ก็จะเร็วกว่าโทษทีเด้อ
โอ้ยเอเลี่ยนมาแล้วโอ้ยที่มันมาเจ้าชายอัศวินแน่นอนเลยอ่ะ
อัศวินม้าขาว
โอ้ขาวจริงหมายถึงหัวขาวจริง
นี่
อะไรน้องม้ามาอยู่กับหมูกันแล้วกันนะเพราะหมูม้าก็ใกล้ๆกันชื่อ
เอเลี่ยนมาเร็ว
เอาหนีมาแล้วหนีมาแล้วหนีมาแล้ว
มามาจ้า
มาออกมา
น
ดูก็รู้ว่าน้องอยากอยู่ที่นี่ <laughs> และสิ่งหนึ่งที่เราจะทำกันนะพวกนายก็คือการปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระกันนะเราจะไม่ได้ดูแลที่นี่แล้วแล้วก็ปล่อยน้องเลยละกัน
ทองโลกกว้างสนะเจ้าหมูทั้งหลาย
เอเลี่ยนนะก็ยิงปืนให้น้องวิ่งเลยอ่ะเริ่มเลยยิงขึ้นฟ้า
ออกไปจากฟาร์มของพวกเราซาตาโม
ไปเลยน้องหมูเป็นอิสระเลยออกมาฉันวิ่งก่อนเพื่อนเลย ทำไมทีนี้ดูไม่ค่อยลุกลี้ลุกลนอ๋อนั่นไงเริ่มออกกันไปแล้วโอเคโชคดีนะ
ไว้เจอกันนะเจ้าหมูนะ
บ๊ายบายแล้วมาเปิดฟาร์มไก่ต่อเลย
ฟาร์มไก่เรามาให้น้องออกเลยเอเลี่ยนมาเดินมาปืนมาไล่น้องหรือฉลามก็ได้เนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ออกไปเลยน้อง
เอ้ย
ทำไมน้องนิ่งจังเลย
นี่ยิงหลังคาเลย
หรือว่าต้องยิงไก่สักตัวให้ล้มหรือเปล่าน้องถึงจะวิ่ง โอเคอ่ะเริ่มวิ่ง
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
ไปนี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ต้องมีตัวหนึ่งสังเวย เพื่อจะได้ปล่อยน้อง
รีบหนีแล้วรีบหนีแล้ว
ขอให้มีความสุขกับโลกภายนอกนะ โอ้วิ่งออกมาให้หมดเลย
วิ่งตรงไปโรงงานไส้กรอกเลย ทุบรั้วเอ้ย
พังรั้วแล้วพังรั้ว
โอเค
เอ้ย
อ่ะแล้วก็มาทุบนี่ต่อเลยทุกคนนี่เป็นอิสระแล้วพวกนายไปกันได้เลยอะไรนี่คือการปล่อยผึ้งเหรอเนี่ย
ฉันปล่อยพึ่งแบบนี้แหละจะกราบ
อ้าวเอ้ยหมูระวังโดนต่อยนะ
ดูดิฉลามตัวนี้มันหิวเว้ยมันน่าจะเดินมากินข้าว
ก่อนหนีต้องกลับมากินข้าวก่อนปะโถ
สำหรับเกม Ranch Simulator ใน part นี้ทุกคนครับ part สุดท้ายขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ part แรกยัน part นี้ไปแล้วทุกคนครับกับผู้ที่สวยงามเป็นอันตัดจบเกมนี้เพียงเท่านี้
บ๊ายบายเด้อทุกคน
ไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะ
จะไปเกมอะไรก็รอติดตามชมโอ้ ว้าวว้าว โอ้โห
โอ้ยตะการตามากเอ้ย
ลาก่อน ลาก่อนนะทุกคนนะ We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas
โอ้ยโอ้ยแหลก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 
ไอ้
โอ้
มากอะ
กระจุกอยู่ที่เดียวอ่ะ
ดู
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน